คุณผู้ชมคะคริปโตเคอเรนซีหนึ่งในรูปแบบของสกุลเงินที่ได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ไม่เพียงในแง่ของการลงทุนเท่านั้นเพราะว่าปัจจุบันธุรกิจต่างๆก็เริ่มที่จะเปิดรับและก็สามารถนำเงินคริปโตมาใช้ซื้อสินค้าและบริการกันได้มากขึ้นที่ผ่านมาก็มีหลากหลายธุรกิจที่ให้ลูกค้านำเงินคริปโตไปซื้อได้แล้วแม้กระทั่งกาแฟ
ครับ
ล่าสุดก็ซื้อด้วยสกุลเงินดิจิทัลได้แล้วนะคะ
แต่ตอบยากนะครับถ้าหากใช้คริปโตไปซื้อกาแฟจะบอกว่าง่ายก็ได้แต่จะบอกว่าไม่ง่ายก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับคนทั่วไปที่ไม่เคยใช้เงินสกุลนี้ครับ การสั่งซื้อ แก้วราคา สี่สิบ บาทชำระด้วยคริปโตเคอเรนซีซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิทัลนะครับวิธีใช้เนี่ย ต้องเข้าไปในแอปพลิเคชันครับ ซึ่งแอปนี้ชื่อว่า Bitazza จากนั้นจะต้องแจ้งสกุลเงินที่ชำระสินค้าต่อพนักงานพนักงานก็จะให้สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็กดยืนยันการชำระเงินค่าสินค้าแล้วก็ต้องยืนยันตัวตนสองชั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับที่เล่ามาทั้งหมดนี้เป็นอันเสร็จสิ้นการชำระค่าบริการด้วยคริปโต นี่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ครับของทนายความอายุ สามสิบแปด ปีคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นคนหนึ่งนะครับที่สนใจการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลเริ่มศึกษามาประมาณ เจ็ด เดือนปกติก็จะใช้สกุลเงินดิจิทัลเพื่อการลงทุนเท่านั้นแต่วันนี้ในเมื่อใช้คริปโตในการซื้อกาแฟใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้เขาก็จะลองใช้ครับเพื่อเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้น
ตอนแรกว่าจะมาลองใช้ดูก็ มันก็สะดวกมันก็รวดเร็วดีนะครับถ้าถ้าเราใช้ถูกต้องหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ยุ่งยากไหมคะขั้นตอน
ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนอะไรครับก็เข้าไปตามเว็บมันรายขั้นตอนต่างๆในจะมีหน้าในการที่สแกน
ค่ะ ค่ะ
อ่าบาร์โค้ดใน แป๊บเดียวครับ
ค่ะ
ผมเห็นผมเห็นว่ามันมันเป็นรูปแบบใหม่ที่มันมัน มัน มันสามารถที่จะ เอ่อ มันมันเป็นการบริการที่ที่ ที่ดีครับ
ค่ะ มันหมายถึงว่าเป็นเพิ่มช่องทางในการ
เพิ่มช่องทางในการชำระชำชำระเงินพวกนี้แล้วก็เราสามารถที่จะไปลงทุนหรือในการที่จะ ทำกำไรในส่วนนี้ได้นะครับ
แม้ว่าการชำระด้วยคริปโตจะมีความสะดวกนะครับแต่ก็กังวลเรื่องของความปลอดภัยการถูกแฮ็กข้อมูลจึงอยากจะให้ระบบนั้นรองรับความปลอดภัยของลูกค้ามากที่สุดส่วนการชำระค่าสินค้าด้วยคริปโตในวันนี้พบว่ายังมีผู้ใช้บริการไม่กี่รายครับ ทั้งนี้การรับชำระเงินด้วยคริปโตจะเริ่มในร้านกาแฟอินทนิน ยี่สิบเอ็ด สาขาจากทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ สาขาทั่วประเทศ ขณะที่กลุ่มบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปในฐานะธุรกิจค้าปลีกขนาดใหญ่ของไทยตอนนี้ก็ประกาศความร่วมมือกับบริษัท Bitkub Capital Group Holding ในฐานะ Exchange ไทยที่มีบัญชีผู้ลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศมากที่สุดนะครับแล้วก็ยังมีการเปิดตัวบัตรสมาชิกเพื่อใช้สิทธิประโยชน์สำหรับนักลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัล ด้านประธานกรรมการบริหารเดอะมอลล์กรุ๊ปยอมรับครับว่าความร่วมมือนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นในการสร้างสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจยุคใหม่ รองรับพฤติกรรมของผู้บริโภคครับ
มันเป็น omni channel นั่นแหละ เราก็บอกว่าคุณจะใช้เงินสดก็ใช้ไปสิคุณจะใช้ credit card ก็ใช้ไปสิ แต่นี่เป็นอีกช่องทางหนึ่ง ซึ่งก็อาจจะไม่ได้มาใช้โดยตรงเขาอาจจะไปใช้แล้วเขาไปแลก ไปแลกเป็นเงินก่อนแล้วมาใช้เราทุกคนมีเงินเอ่อมีตรงนี้ไปแลกเป็นดอลลาร์ ดอลลาร์มาเปลี่ยนมาเป็นไทยบาท ไทยบาทก็ไปซื้อที่เรา เพราะฉะนั้นการที่จะพูดตรงนี้พูดตรงแล้วว่ามันอาจจะไม่ใช่คริปโตโดยตรง แต่เขาอาจจะเอามาเราก็ไม่ว่าอะไรเราก็ทำกันเพราะมันจะเป็นเงินบาทเลย
นางสาวสิริธิดาพนมวันณอยุธยาผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายระบบการชำระเงินและเทคโนโลยีการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย กล่าวว่าแบงก์ชาติร่วมกับกลต.พิจารณาถึงแนวทางในการกำกับดูแลการให้บริการสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะหลังพบว่าแนวโน้มรูปแบบการให้บริการจะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ย้ำแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าแบงก์ชาติจริงๆไม่สนับสนุนให้นำสินทรัพย์ดิจิทัลมาเป็นสื่อกลางในการชำระสินค้าและบริการนะคะสาเหตุหลักๆหนึ่งเขาบอกว่าราคาผันผวนมีความเสี่ยงสองมีความเสี่ยงจะโดนโจรกรรมทางไซเบอร์อาจจะทำให้เกิดปัญหาข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหลขึ้นมาหรืออาจจะถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการฟอกเงินแบบนั้นจะส่งผลต่อร้านค้าผู้ประกอบธุรกิจและผู้ใช้บริการอาจจะเสียหายได้และถ้าหากมีการนำสินทรัพย์ดิจิทัลมาใช้ชำระค่าสินค้าและบริการในวงกว้างอย่างแพร่หลายอาจจะส่งผลต่อเสถียรภาพของระบบการชำระเงินเสถียรภาพของระบบการเงินของประเทศและเกิดความเสียหายกับสาธารณชนทั่วไปได้นะคะซึ่งนี่เป็นมุมมองที่สอดคล้องกับผู้กำกับดูแลในหลายประเทศอังกฤษสหภาพยุโรปเกาหลีใต้มาเลเซียก็มองแบบนี้เหมือนกันทำให้หลายประเทศตอนนี้จำกัดขอบเขตการใช้สินทรัพย์ดิจิทัลเพื่อการลงทุนค่ะ